สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้น ตลอดจนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังการส่องกราฟหุ้นและข้อมูลพื้นฐาน fundamental ของหุ้นรายตัว ข้อมูลที่ปรากฏในช่อง YouTube มีบันทึกโดยละเอียดอยู่ใน Facebook กลุ่มส่วนตัว ป๋าเนตรเทรดหุ้นและเหรียญ cryptocurrencies โดยทุกท่านสามารถเข้าไปส่องดูได้ ทั้งนี้โดยการกดลิงก์เข้ากลุ่ม ซึ่งอยู่ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิป หากท่านใดชอบคลิปวิดีโอ สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Follow กันได้นะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ ออกมานำเสนอสู่สาธารณะ เราไปอัปเดต Set Index ก่อนจะไปส่องกราฟหุ้นที่น่าสนใจ และ Fundamental ข้อมูลพื้นฐานของหุ้นรายตัวกันนะครับ Set Index ประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลจากหุ้น สมาร์ท ดอท คอม ตลาดหุ้นปิดพุ่ง ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า จุด ผ่อนคลายการเมืองหลังไม่ได้ข้อยุติ เรื่องฮั้วเลือกสว และมีเซอร์ไพรส์จากกนง.ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายสู่ สองเปอร์เซ็นต์ โดยเซ็ตปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ จุด ปิดบวกไป ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า จุด คิดเป็นบวก สองจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าซื้อขายสุทธิ หกหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดจุดห้าหนึ่ง ล้านบาท โดยนักลงทุนต่างชาติและสถาบันเป็นฝั่งซื้อนะครับ บัญชีบริษัทหลักทรัพย์และนักลงทุนรายย่อยภายในประเทศอยู่ทางฝั่งขาย สรุปยอดการซื้อขายหุ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่างชาติซื้อ สองพันหกสิบสามจุดหนึ่งห้า ล้านบาท กองทุนซื้อ สามร้อยสองจุดเก้าเจ็ด ล้านบาท รายย่อยเทขายออกมา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสองจุดสองหก ล้านบาท และโบรกเกอร์ขาย หนึ่งพันสี่สิบสามจุดแปดเจ็ด ล้านบาท ในภาพรวมของหุ้นทั้งตลาด มีหุ้นที่ติดเข้ามาใน Most Active และมีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท จำนวนมากถึง สิบหก หลักทรัพย์ โดยหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายมากที่สุดได้แก่ ซี พี ออล ปิดราคาบวกไป สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาเด้งขึ้นมา ห้า บาท ยืนราคาอยู่ที่ ห้าสิบสี่บาท ยี่สิบห้า สตางค์ มูลค่าซื้อขาย หกพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท หุ้นในกลุ่มธนาคารก็ยังมีความกดดันนะครับ โดย บี บี แอล ปิดติดลบไป สามบาท ห้าสิบ สตางค์ ยืนราคาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาท ห้าสิบ สตางค์ เคแบงก์ ปิดติดลบไป สี่บาท ห้าสิบ สตางค์ ยืนราคาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เค ที บี ติดลบ สามสิบ สตางค์ ยืนราคาอยู่ที่ ยี่สิบสองบาท แปดสิบ สตางค์ แต่ว่า เอส ซี บี ปิดบวกไป ห้าสิบ สตางค์ ยืนราคาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาท ที ที บี ติดลบ สอง สตางค์ ยืนราคาที่ หนึ่งบาท เก้าสิบสอง สตางค์ ส่วนหุ้นในกลุ่มปตท.
หุ้น พี ที ที ปิดติดลบไป ยี่สิบห้า สตางค์ยืนราคาที่ สามสิบสอง บาท พี ที ที อี พี ติดลบ หนึ่ง บาทยืนราคาที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ บาท หุ้นท็อปบริษัทไทยออยล์ปิดติดลบไป ห้าสิบ สตางค์ยืนราคาที่ ยี่สิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์และ พี ที ที จี ซี ปิดติดลบไป สี่สิบ สตางค์ยืนราคาที่ สิบเจ็ด บาท สามสิบ สตางค์ หุ้นในกลุ่มกัฟปิดราคาเชิงบวก โดยกัฟบวกไป ห้าสิบ สตางค์ยืนราคาอยู่ที่ ห้าสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ Advance บวกไป แปด บาทยืนราคาที่ สองร้อยแปดสิบห้า บาท ส่วนหุ้น InTouch ไม่ติดเข้ามาใน Most Active นะครับ หุ้นที่พุ่งแรงอีกตัวหนึ่งก็ได้แก่ Delta ปิดบวกเพิ่มขึ้นไป เจ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ยืนราคาที่ แปดสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ หุ้น ดับเบิลยู เอช เอ ฟื้นตัวปิดบวกไป ยี่สิบ สตางค์ ยืนราคาที่ สามบาท หกสิบสี่ สตางค์นอกจาก ซี พี โอ พุ่งแรงแล้ว ซี พี เอฟ ก็บวกเพิ่มขึ้น หนึ่งบาท เก้าสิบ สตางค์ยืนราคาที่ ยี่สิบสี่ บาท สามสิบ สตางค์ หุ้น True ปิดบวกไป ห้าสิบ สตางค์ยืนราคาที่ สิบสอง บาท เอ็ม ที ซี ปิดบวกไป หนึ่งบาท ห้าสิบ สตางค์ยืนราคาที่ สี่สิบแปด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ซี พี เอ็น บวกไป หนึ่งบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ยืนราคาที่ ห้าสิบเอ็ด บาท ส่วนหุ้นที่ติดเข้ามาใน ทเวนตี้ Top Gain ซึ่งมีมูลค่าซื้อขายมากที่สุดก็ได้แก่ ซี พี โอ รองลงมาได้แก่ Delta และ ซี พี เอฟ โดยมี Centel ตามมาห่างๆ Centel ปิดบวกไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้น สามบาท ยี่สิบห้า สตางค์ยืนราคาที่ สามสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ หุ้นแบมปิดบวกไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดีดขึ้นมา สี่สิบห้า สตางค์ยืนราคาที่ หกบาท สี่สิบห้า สตางค์ในขณะที่หุ้นไซส์เล็กปิดราคาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มากที่สุดได้แก่หุ้น PROEN ปิดบวกไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้นมา ยี่สิบเจ็ด สตางค์ขึ้นมายืนที่ราคา หนึ่งบาท สามสิบเอ็ด สตางค์มูลค่าซื้อขาย หกสิบสาม ล้านบาท ส่วนหุ้นที่ติดเข้ามาใน ทเวนตี้ Top Loss ซึ่งมีมูลค่าซื้อขายมากที่สุดได้แก่หุ้น ที แอล ไอ ปิดติดลบไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ร่วงลงมา เก้าสิบ สตางค์ยืนราคาที่ สิบเอ็ด บาท มูลค่าซื้อขาย สี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท รองลงมาได้แก่ ไอ วี แอล ปิดติดลบไป แปดสิบ สตางค์ยืนราคาที่ ยี่สิบ บาท ยี่สิบ สตางค์มูลค่าซื้อขาย สามร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท เซปเป้ปิดติดลบไป หกเปอร์เซ็นต์ ร่วงลงมา สามบาท ห้าสิบ สตางค์ลงมายืนที่ราคา สี่สิบเก้า บาทมูลค่าซื้อขาย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท หุ้น อาร์ เจ เอส ปิดติดลบไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ร่วงลงมา สอง บาทยืนราคาที่ สิบห้า บาท แปดสิบ สตางค์มูลค่าซื้อขาย เก้าสิบสี่ ล้านบาท ในภาพรวมของหุ้นทั้งตลาดมีหุ้นที่เข้ามาทำ Volume Alert และก็เป็น Volume Alert ในเชิงบวก สามตัวแรกได้แก่ เอส ซี พี PROEN และ เอ เค อาร์ Volume Alert ในเชิงลบ สามตัวแรกได้แก่ อาร์ เจ เอส เซปเป้ และ เอ็ม อี บี Impact ในเชิงบวก สาม ตัวแรกได้แก่ Delta ซี พี ออล และ Advance Impact ในเชิงลบ สาม ตัวแรกได้แก่ KBank ที แอล ไอ และ พี ที ที ในวันนี้จะพาทุกท่านไปส่องหุ้น PROEN เป็นหุ้นไซส์เล็ก พุ่งขึ้นมาจากแนวรับต่ำๆ เกือบจะทำราคา ceiling นะครับ ปิดราคาบวกไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยืนราคาที่ หนึ่งบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ และมีมูลค่าซื้อขายมากถึง หกสิบสาม ล้านบาท เราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารของหุ้น PROEN กันก่อนนะครับ ภาพนี้เป็นอินโฟกราฟิกจากข่าวหุ้น ดอท คอม เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด PROEN ส่งซิก เล็งชิงเค้กงานรัฐเอกชนเฉียด สามพัน ล้านบาท หนุนเป้ารายได้ปีนี้โต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ PROEN กางแผนปี หกแปด ลุยประมูลงานภาครัฐภาคเอกชนเฉียด สามพัน ล้านบาท แย้มตุน backlog แน่น แปดร้อย ล้านบาท ฟากศูนย์ Edge Next Data Centers by Damac คาดก่อสร้างแล้วเสร็จเดือนเมษายน หนุนรายได้ปีนี้เติบโต สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนข่าวนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด PROEN ผนึก VMware ยกระดับ เอส อี เอ Cloud ดันองค์กรเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัล PROEN ประกาศจับมือ VMware ยกระดับ เอส อี เอ Cloud สู่การให้บริการด้วยมาตรฐานระดับโลก ช่วยให้องค์กรต่างๆ สามารถเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัลได้อย่างราบรื่น และข่าวล่าสุดจากเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หัวข้อข่าวแจ้งมติที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทครั้งที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องลดทุนจดทะเบียน และกำหนดวันประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรูปแบบการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยหัวข้อประชุมที่สำคัญนะครับ จะอยู่ในวาระที่ แปด พิจารณาอนุมัติการลดทุนจดทะเบียนของบริษัท จากการยกเลิกการออกและเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนแบบกำหนดวัตถุประสงค์เพื่อเสนอขายให้แก่บุคคลในวงจำกัด Private Placement จำนวน สองร้อย ล้านบาท จากเดิมทุนจดทะเบียน สี่ร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท เป็นทุนจดทะเบียน สองร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท โดยการตัดหุ้นสามัญที่ยังไม่ได้ออกจำหน่ายจำนวน สี่ร้อย ล้านหุ้น มูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ ห้าสิบ สตางค์ และในระเบียบวาระที่ เก้า เป็นเรื่องเกี่ยวกับการงดจ่ายเงินปันผล หุ้น PROEN บริษัท PROEN คอร์ป จำกัดมหาชน แบ่งลักษณะธุรกิจออกเป็นสองอย่างนะครับ ธุรกิจที่หนึ่ง ธุรกิจเทคโนโลยีและการสื่อสาร หรือ ไอ ซี ที และให้บริการเทคโนโลยีสารสนเทศด้านศูนย์ข้อมูล Data Center และบริการอินเทอร์เน็ต ไอ เอส พี และบริการ Cloud Service ธุรกิจที่สอง คือธุรกิจรับเหมาก่อสร้างสำหรับงานโทรคมนาคมและสาธารณูปโภคพื้นฐาน ใน part นี้ก็จะเป็นการเข้าไปส่องหุ้น PROEN เป็น part ที่สามแล้วนะครับ ปัจจุบันบริษัทมีผู้ถือหุ้นทั้งหมด สี่ พันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ราย อัปเดตข้อมูลเพียงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้ถือหุ้นรายย่อยซึ่งอัปเดตข้อมูลเพียงวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายย่อยถือหุ้นทั้งสิ้น สี่พันห้าร้อยสามสิบห้า ราย คิดเป็นฟรีโฟลต ห้าสิบสองจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันบริษัทมีมูลค่าตามราคาตลาด ห้าร้อยสิบสี่จุดสองหก ล้านบาท มีทุนจดทะเบียน หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดสองแปด ล้านบาท บริษัทนำหุ้นเข้าตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าตลาดมาด้วยราคา ไอ พี โอ สามบาทยี่สิบห้า สตางค์ ราคาพา ห้าสิบ สตางค์ โดยผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับที่หนึ่ง ยังเป็นผู้ถือหุ้นรายเดิมนะครับ คือบริษัทเวล วอเตอร์เฮาส์ จำกัด ถือหุ้น ยี่สิบสี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับที่สอง คือนายกิติพันธ์ศรีบัวเอี่ยม ถือหุ้น สิบสี่จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่สาม นายคมกฤษตันติพงศ์ถือหุ้น สามจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ และลำดับที่สี่ บริษัทไทย เอ็น วี ดี อาร์ จำกัด ถือหุ้น สามจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับที่ห้าลงมา ก็จะเป็นบุคคลธรรมดานะครับ โดยถือหุ้นต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับสุดท้ายลำดับที่ ยี่สิบสาม นายสุนทรศรีปรัชญาอนันต์ ถือหุ้น ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ภาพนี้เป็นอินโฟกราฟิกจากหุ้น station dot com เป็นข้อมูลยังไม่ได้อัปเดตนะครับ ข้อมูลในเชิงตัวเลขล่าสุดต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์ ปัจจุบันหุ้น PROEN มีค่า พี อี สิบเจ็ดจุดห้าเก้า พี บี วี ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ไม่มีปันผลนะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ ทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้วหรือ Paid Up อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดสองแปด ล้านบาท ส่วนมูลค่าตามราคาตลาดหรือ Market Cap อยู่ที่ ห้าร้อยสิบสี่จุดสองหก ล้านบาท ผลการดำเนินงานของบริษัท งบการเงินไตรมาสที่สี่ และงบการเงินประจำปี ได้ประกาศงบการเงินแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาที ซึ่งเป็นเวลาหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการแล้ว งบการเงินออกมาดีนะครับ บริษัทมีกำไร ก็เลยมีผลทำให้ราคาหุ้นในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ก็คือเมื่อวานนี้ ราคาเกือบจะปิดซีลิ่ง งบการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัทมีกำไร ยี่สิบเก้า ล้านบาท เทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทมีกำไรเพียง สิบห้า ล้านบาท ส่วนข้อมูลการปันผล PROEN เข้าตลาดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าตลาดแล้วสามารถปันผลได้เลย โดยปันผลในอัตราหุ้นละ สิบ สตางค์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลประกอบการไม่ค่อยดี แต่ก็ยังมีการจ่ายปันผลในอัตราหุ้นละ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ด บาท ในปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก จ่ายปันผลในอัตราหุ้นละ สิบสอง สตางค์ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งดจ่ายปันผล และในปีนี้ก็มีมติของบริษัท งดจ่ายปันผลอีกปีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นใครจะเทรด ใครจะลงทุนในหุ้น PROEN ในปีนี้ไม่มีการจ่ายปันผล ต้องหวังส่วนต่างของราคาหุ้น หวัง capital gain อย่างเดียวนะครับ ราคาหุ้นในปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ ซึ่งถูกกว่ามูลค่าจริง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้นที่แท้จริงอยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบสาม สตางค์ ภาพนี้ก็เป็นภาพกราฟหุ้น PROEN ใน Time Frame Year นะครับ หุ้นเข้าตลาดแล้วทำราคาสูงสุดไว้ที่ เก้าบาทสอง สตางค์ ไอ พี โอ อยู่ที่ สามบาทยี่สิบห้า สตางค์ ลงมาปรับฐานต่ำสุดที่ เก้าสิบแปด สตางค์ ปัจจุบันราคาหุ้นยังอยู่ในขาลง ภาพนี้เป็นภาพกราฟหุ้นใน Time Frame Month ในเดือนธันวาคม ราคาหุ้นยังอยู่ในโซนเกือบๆจะ ห้า บาท เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาค่อยๆร่วง หลุดราคา ไอ พี โอ สามบาทยี่สิบห้า สตางค์ลงมา ส่วนในเดือนมกราคม ร่วงยาวเลยนะครับ ส่วนปัจจุบันราคาหุ้นกำลัง rebound ขึ้นมา ภาพนี้เป็นภาพกราฟหุ้นใน Time Frame Week ราคาหุ้นสูงสุดอยู่ที่ เก้าบาทสอง สตางค์ ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ ลงมาปรับฐานต่ำสุดที่ เก้าสิบแปด สตางค์ หลังจากมีการเพิ่มทุนเมื่อปีที่แล้ว เพิ่มทุนในราคาหุ้นละ หนึ่ง บาท เพิ่มทุนแล้ว ราคาหุ้นพุ่งขึ้น ขึ้นไปอยู่ในโซน สี่ บาท แล้วก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงมาปรับฐานเกือบจะหลุดโล แต่เมื่อวานนี้ ราคาหุ้นเด้ง rebound ขึ้นไป เกือบจะทำราคา ceiling ภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Day เมื่อวานหุ้นเปิดราคาที่ หนึ่งบาทหก สตางค์ ขึ้นไปทำ high สูงสุดที่ หนึ่งบาทสามสิบสาม สตางค์ ในช่วงท้ายตลาดลงมาปิดราคาที่ หนึ่งบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ การที่ราคาหุ้นพุ่งขึ้น นอกจากจะได้รับข่าวดี กนง.ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ประกอบกับงบการเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของหุ้น PROEN ออกมาดี บริษัทมีกำไร ก็เลยได้สองแรงบวก แต่ข่าวร้ายก็คือไม่มีการจ่ายปันผลนะครับ ปี หกแปด งดจ่ายปันผล ใครจะเข้าไปเทรด ใครจะเข้าไปลงทุน ก็เล่นเก็งกำไรอย่างเดียว หวังผลเพียง capital gain นะครับ ท่านใดสนใจจะเข้าไปเทรด จะเข้าไปลงทุน ก็วางแผนกันให้ดี แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ